ครับ <coughs> สวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับ เช้าๆนะวันหยุด กับสิ่งที่สดใสนะ แคปหน้าจอเพื่อเป็นสิริมงคลวันนี้มัน TikTok อันนั้น ทักทายนะครับสวัสดีพี่มิ้งสวัสดีครับฮัลโหลเจนี่ Hi good morning and good night <laughs> good morning ของเรานะ good night ของเขานะครับ นี่มีภาษาไทยด้วย เจนนี่ พิมพ์ เจนนี่อะไรนะ ไว้ ไทย <laughs> พิมพ์ภาษาไทยด้วยสวัสดีค่ะด้วยสวัสดีครับ ปอมหมูหวานแองกัญญาทูหมูแดง <laughs> สวาป ฮิปโป หมูตุ๋นน่าจะยังไม่กินหรือหมูตุ๋นเขาไร้เย็นมัน มันเกิดเด้งสวนสัตว์เปิด8 โมงเหมือนเดิมครับสวนสัตว์เปิด8 โมงทุกวันนะครับเพราะว่าถ้าเราเปิดเร็วนะครับ นักท่องเที่ยวจะมาก่อนแล้วเจ้าหน้าที่เรายังไม่มา เราก็จะทำงานกันไม่ได้นะครับ บ่อเด้งที่เขาบริจาคเงินมามีแววเสร็จปีไหน จะเล่าให้ฟังว่าก่อนที่หมูเด้งจะเกิดนะครับเรามีโครงการทำฮิปโปวิลเลจอยู่แล้วซึ่งมันใหญ่มากๆใช่ไหมครับมันใหญ่มากๆเลย ก็เขียนแบบทำอะไรก็ต้องรอทำทีเดียวพร้อมกันครับ แผนว่าจะทำฮิปโปวิลเลจก็อีกประมาณปี70นะ ก็คิดว่าน่าจะทำพร้อมกัน สวัสดีพี่แอปเปิลครับ เราจะได้เห็นภาพแบบบ้านหมูเด้งแบบละเอียดในเปิดตัววันเกิดหมูเด้งนะครับแบบบ้านหมูเด้งและฮิปโปวิลเลจนะครับ ยิ่งใหญ่สวยงามอลังการออกจอ LED โชว์เลยนะครับคือแบบ ทุกคนอาจจะเห็นว่า แล้วตุ่นจะย้ายมาไหมคะคิดว่าย้ายนะครับ เพราะว่าเป็นฮิปโปวิลเลจฮิปโปก็ควรจะมาอยู่ที่นี่หมดคิดว่าย้ายนะครับ แต่อันนี้ผมไม่รู้นะผมคิดว่าย้ายเพราะว่าพอเป็นฮิปโปแล้วคำว่าฮิปโปวิลเลจอ่ะก็น่าจะรวมครบตีนั่นแหละถ่ายแล้วส่งมาให้แล้วบอกถุงน่องจะขายผมก็ ไม่เข้าใจเหมือนกันนะมันฮามากแล้วก็เป็นรูปที่แบบ อะไรที่เป็นธรรมชาติครับมันจะฮากว่า มันจะฮากว่าที่เราเติมแต่ง และนั้นเป็นธรรมชาติจริงซึ่งถ้าจะได้รูปแบบนั้นอีกก็ต้องรอช่วงเวลานั้นอะหมายถึงว่ารอให้พระอาทิตย์ไปตรงนั้นพอดีหมูเด้งยืนพอดีอย่างเงี้ยซึ่งมันก็น่าจะเป็นเรื่องยากนะครับ ใช่ไหม มันได้เป็นเรื่องยากนะมันต้องเป็นความบังเอิญมากๆอ่ะแล้วก็เป็นความบังเอิญที่นักท่องเที่ยวยืนอยู่ตรงนั้นพอดีถ่ายได้พอดีด้วยอะไรเงี้ย ซึ่ง หมูเด้งเขามีเยอะมากเลยนะครับเรื่องความบังเอิญเนี่ย สีนี่ไม่ถึงเลย ถุงน่องตะข่ายนะต้องเป็นความบังเอิญมากแต่หมูเด้งเขามีความบังเอิญเกิดมีมบ่อยมากเลยนะครับ ผมไม่รู้ทำไมอาจจะเป็นเกิดมีมเยอะแล้วก็เป็นตัวเขาเองอยู่ไม่ค่อยเฉยด้วยไง ทำนู่นทำนี่อะไรเงี้ย เหลือบกัดอ่ะ หมดสภาพเลยหมูเด้งจะหมดแล้วนะครับเดี๋ยวอีกสัก2 นาทีผมจะปิดไลฟ์นะ นี่ 9:26จะหมดแล้วอะครับ ก็น่าจะหมดแล้ว ครับนี่ที่จะทำให้คนดูนี่เป็นไงมุมนี้ วันเกิดหมูได้มีกิจกรรมอะไรบ้าง ในทุกๆวันนะครับจะมีกิจกรรมของสวนสัตว์ก็เป็นบูธกิจกรรมมหาสนุกนะครับแล้วก็ 11 โมงครับเจอกัน 11 โมง feeding ขาหมู and live นะครับ